ทีมงานมาแตะไสครับ
มาจากบึงบูรครับ
อำเภอเมืองบูรนะครับ ปอห้าวหาญใช่ไหมครับ
น้องใหม่ครับน้องใหม่ครับ
อ่าปอห้าวหาญครับ
คุยกันนะเพราะว่าทางที่เล่ากับทหารเที่ยวกันที่มา
นี่สี่ร้อยสามสิบมันๆนะครับ
คุยกันเสวนากัน อย่าสวยมันถอดมือ ทำนองของวชเขา
โชว์เสเลยไป
หาหมองอยู่หมองนอน สามสามสิบห้า ยังนะครับยังทัน การโยกนี้ตัวนี้เบียดตัวนี้ถือว่าเยี่ยมมาก
ปอห้าวหาญนะครับบั้งไฟน้องใหม่นะครับปอห้าวหาญ
สี่สิบห้าตีเรียบร้อย
เยอะ ตัวที่ตรง หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆ
ปอห้าวหาญนะครับเป็นบั้งไฟทางพี่น้องทางอำเภอเมืองบูรนะครับน้องใหม่ครับค่ายใหม่
ควันติดบางๆ
นะครับ บั้งแรกครับของทีมงานปอห้าวหาญนะครับ โดยทีมงานปาล์มสามแยกนะครับ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆ
แล้วเย็น
อะไรพอจำพอจำไม่ใช่อะไร
จากว่ามันเสียวทั้งไหนขึ้น
ไม่ใช่อะไรพ่อมั่งนี่พ่อ
ทั้งไหนลง
เขาท่าพ่อโอ้ที่เลี่ยอย่างเดียว
ร้อยสามสิบผ่านไป ควันยังติดนะครับ
อ่าสี่ร้อยห้าสิบเพื่อนนะ พอจำเพื่อนว่า <laughs> เอาหมันหมานพ่อหมันหมานครับ
จังสีได้ จังสีได้ตังค์
ได้ฟังการประชาสัมพันธ์ การทำงานของพลแหลกับพลพีนะครับ
สองร้อยหกสิบผ่านไป
เบาดีเบาดี นะ
เลข
โอ้เหน่โอนต้นโอนต้นยุบพุทธิ
บั้งแรกนะครับปอห้าวหาญนะครับ
เออ โอ้ยแต่มันมันเห็นงาน
จาก พี่น้องทางอำเภอเมืองบูรนะครับ
นาย
สภาพอากาศตอนนี้เบิ่งดีนะครับ
เป็นบั้งไฟน้องใหม่นะครับ
ครับผม กับทั้งค่ายบั้งไฟ
บล็อกใหม่บั้งแรกนะครับของปอห้าวหาญนะครับ
ที่อยู่นี่สิบเจ็ดสิบแปดท่านก็ต้อง
ครับผมครับผมบังแรกครับ
หนักอกหนักใจนะครับ
อามันหมานได้พอเด้อ
ขอให้ บั้งไฟข้างหน้าเริ่มต้นในการเข่าฐานแบบมาตรฐานทางทางบึงบูร นำมาสู่กับพี่น้องของญาติได้เด้อ
ปอห้าวหาญนะครับ เป็นบั้งไฟบั้งแรกนะครับของค่ายนะครับ
กับทางที่นั่น
สิเป็นจังไหนนะครับ
เจ้าสัวหน่อยขยับเลยนะครับ
โปรดติดตามนะครับ
ขึ้นสูงสูงลงใกล้ๆได้หลายๆตามใจเจง ไปที่นั่นจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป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  โอ้ยยอด
เนี่ยเป็นไปได้ไหนก็ตอบ
ไปต่ำอย่างเนาะ
คือไงกลุ่มกัน
มันเกี่ยวแล้วนายไอ้ตัวมันไงคุมมันเกี่ยวยอด ถ้าพอใจเด็กว่าลำดาบเนี่ย โอ้ยเลยเสียส่งมาได้ทีเลย
เสียสม มันบ่ทันลง
อ่ะโอ้ยผู้หนึ่งได้เจ็ดสิบแปดคน ผู้หนึ่งละไปเกี่ยวยอดลำดาบ
ยังเบียดเบียนไปได้อยู่นะครับ
เบิด เงินพันห้า ไหลเลยนะครับ ไปออกไปเอาข้างนอกโอ้ยโยกทาง
โยกโยก
ทางออกไปคอย ยางออกมาเพราะว่าควันมัน คุมหุ่นยางไปแล้วกองไม่การหัวได้
หางมันเบรกละ
โอ้ยเงินหลายนะครับออกไปบางนี่
เบรกแล้วเบรกแล้ว
นะครับเงินเป็นแสนดี
ครับ ปวดปุ่มปุ่มลงไปหางกระหักเลย
ครับผม นั่น นะเจอไหมลูก
บอกว่าเอ้ยเอ้ยบัดยังเจเดบอกไป ออกจากการปานมโหฬาร